สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนตุลาคมดังนี้ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางการศินีวงศ์เสงี่ยมรองประธานแม่บ้านมหาดไทยรักษาการแทนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิจิตรร่วมงานบางมูลนากรวมใจเทิดไทยราชวงศ์จักรี 122 ปีพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนากย้อนรำลึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในจังหวัดพิจิตร กิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคมช่วงเช้าพสกนิกรชาวพิจิตรร่วมทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 จากนั้นประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์ศาสนสถานสำคัญณวัดท่าหลวงพระอารามหลวง กิจกรรมเนื่องในวันปิยมหาราชข้าราชการทุกสังกัดประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตร กิจกรรมสำคัญในพื้นที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมอบเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้แก่ผู้ประสบวาตภัยที่ตำบลเนินปอจำนวน 7 รายเป็นเงิน 580,000 บาท จากนั้นลงพื้นที่บัญชาการเหตุการณ์ค้นหาผู้ต้องสงสัยลักลอบขนยาเสพติด 6,700,000 เม็ดจนกระทั่งจับกุมตัวได้หลังซ่อนตัวในพงป่าสูงที่เกาะกลางน้ำบึงสีไฟ1คืน กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจรุ่นใหม่ YEC พิจิตรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวเตรียมจัดกิจกรรมชลวันรันนิ่ง 2023 ครั้งที่ 4 ส่งเสริมการท่องเที่ยวควบคู่การออกกำลังกายในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ อำเภอโพประทับช้างร่วมกับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดพิจิตรเปิดเวทีสัญจรชมรมผู้สูงอายุปีที่ 12 ครั้งที่ 104 และเวทีสัญจรพลังบวรปีที่ 5 ครั้งที่ 28 ณ วัดดงเสือเหลืองอำเภอโพประทับช้างพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม ด้านนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กันณวัดท่าหลวงพระอารามหลวง ยอดร่วมทำบุญกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรจากผู้มีจิตศรัทธารวม 767,786 บาท จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกตราสัญลักษณ์การแข่งขันสัญลักษณ์นำโชคและคำขวัญการแข่งขันกีฬาแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 49 โอคาบุรีเกมและกีฬาคนพิการแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 39 บึงสีไฟเกม อำเภอทับคล้อจัดแถลงข่าวงานบุญประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะวัดพระพุทธบาทเขาทรายเชิญชวนเที่ยวงานจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรติดตามสถานการณ์น้ำอำเภอสามงาม พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ยาและเวชภัณฑ์บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือประชาชน และลงพื้นที่มอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 10 อำเภอ ล่าสุดสถานการณ์น้ำหลายพื้นที่คลี่คลายลงแล้ว สถานการณ์แรงงานไทยในอิสราเอล รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำทีมเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานอิสราเอล เปิดศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในอิสราเอล พร้อมแจ้งสิทธิประโยชน์และการช่วยเหลือเยียวยา บุคคลสำคัญเข้าพื้นที่พลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้นิมนต์พระเทพปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาค 4 ร่วมเจรจาทำความเข้าใจแนวทางการแก้ปัญหาข้อพิพาทวัดบางคลาน ที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลา 9 ปี นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันปิยมหาราช และพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ปลูกต้นไม้ในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ วัดขุนพุ่มตำบลบางลายอำเภอบึงนาราง และพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 และคณะ ลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรตรวจเยี่ยมการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่โรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงาม และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนตุลาคม 2566